ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน อาตมาภาพพระอาจารย์ดรสุจินต์วรธรรมโม อยู่ที่คณะสอง วัดมหันนภาราม ถนนตะนาว เขตพระนครกรุงเทพนะครับ ก็วันนี้ก็ญาติโยมที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ กาแฟก็คือ กาแฟตราแม่มดเนาะยี่ห้อแม่มดได้มาเยี่ยมแล้วก็มาขอให้พระอาจารย์ได้พูดคุยถึงคุณภาพของกาแฟให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง พระอาจารย์ได้ฉันกาแฟยี่ห้อเนี้ยมาประมาณได้สิบกว่าวัน ประมาณสักสิบห้าสิบหกวันละตั้งแต่ ตั้งแต่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาพักฟื้นร่างกาย เพราะว่าอาตมาภาพเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยคือเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง ชีพจรในร่างกายเต้นช้ามาก จะเต้นอยู่ที่ประมาณสักสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าครั้งต่อนาทีนะครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้นะ ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์ ทางหมอเขาก็ห่วงใยมากว่า อาจารย์ต้องรักษาต่อเนื่องนะ เพราะว่ากลัวว่าชีพจรหรือว่าระบบหัวใจเนี่ยมันจะทำเกิดอาการน็อก ซึ่งทำให้เกิดอาการหัวใจวาย เกิดอาการไหลตายอะไรประมาณเนี้ย หลวงตาก็ห่วงตัวเอง คือตอนเนี้ยตัว อาตมาเองเนี่ยก็สร้างสำนักสงฆ์ที่เกาะส้มอยู่ที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะ ก็กำลังวุ่นวายกับการก่อสร้างอยู่ แต่วันนี้มาหาหมอแล้วก็เผอิญว่าน้องที่ทำธุรกิจอยู่ตรงนี้ก็มาเยี่ยมด้วย แล้วก็อยากจะให้มาเล่าประสบการณ์ในการได้ฉันกาแฟยี่ห้อ แม่มดให้ฟัง หลังจากอาตมาได้ฉันไปแล้วประมาณสักสิบกว่าวันเนี่ยมีความรู้สึกว่า ร่างกายมันดีขึ้นมาก ก็คืออาการแน่นหน้าอกอาการเคืองหน้าอกที่เคยเป็นเนี่ย มันมันเริ่มทุเลาเบาคลายลงไป ดีขึ้นก็คือไม่เจ็บหน้าอก แล้วก็ อาการที่เคยเมื่อยล้าที่นอนไม่อยากตื่นทุกวันเนี่ย พอตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกมันกระฉับกระเฉงมาก ที่แรกก็แปลกใจว่าเอ๊ะร่างกายเราทำไมเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ มันนึกได้ว่าอ๋อเราฉันกาแฟแม่มดเนี่ย หลังอาหารเช้าหนึ่งแก้ว ก่อนนอนหนึ่งแก้วสิบกว่าวันที่ผ่านมา มันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในระบบร่างกายเราอย่างมากมาย นะครับ ก็ถือว่า กาแฟตราแม่มดเป็นกาแฟที่มีคุณภาพยี่ห้อหนึ่งที่ถึงแม้ว่าเพิ่งได้เจอกันเพิ่งได้ บริโภคได้ฉันกันมาไม่นาน แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นกาแฟที่ สามารถทำให้ร่างกายนั้นสดชื่น แล้วก็ สามารถที่จะบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีคำว่าบำรุงบำรุงร่างกายก็คือทำให้ร่างกายเรามันดีขึ้นนะ มันไม่เจ็บป่วยอะไรมากมาย เหมือนกับที่เคยเป็นก่อนที่ จะกิน